สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel ปิ้งจะเป็นนะครับผมวันนี้พบการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งน้ำหอมในวันนี้อ่ะก่อนที่จะไปถึงน้ำหอมอ่ะเสื้อมาดูซ้ำกันไหมซึ่งผมจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เสื้อซ้ำกันหรือเสื้อคล้ายๆกันมารีวิวก็ช่างมันเถอะนะครับผมโอเคเข้าใจไหมว่าเราสามารถใส่เสื้อซ้ำได้เนาะในชีวิตโอเคน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์ Souvenirs Parfum นั่นเองทุกคนซึ่งในเดือนนี้กุมภาพันธ์เขาได้ออกมาทั้งหมด2กลิ่นผมให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันมาดูก่อนว่าเขาจะออกกลิ่นเป็นแนวไหนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องทุกคนไม่ต้องมามโนเยอะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความรักนะผมเทศกาลวาเลนไทน์นั่นเองใครมีคู่ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขส่วนใครไม่มีคู่นั้นก็ I can buy myself flowers write my name on the sand นะครับผมก็แบบว่าไม่มีคู่กันแล้วไงเราซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้นะครับผมโอเคน้ำหอม2กลิ่นใหม่ของทาง Souvenirs Parfum เนี่ยออกมาทั้งหมด2กลิ่นนั่นก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Beautiful in White Parfum นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Souvenirs Parfum Geranique Eau de Parfum ครับทุกคนปิ้ง2กลิ่นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเขาก็ทำป้ายทำฉลากมาได้สวยงามดีตามสไตล์ของ Souvenirs Parfum นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวในตัวกลิ่นกันก่อนผมขอเริ่มที่ตัวที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Beautiful in White นะครับจะเป็นอย่างไรขออนุญาตหยิบโน้ตมาดูนะครับนั่นก็คือเข้าไปที่ Instagram ของทาง Souvenirs Parfum นั่นเองทุกคนสำหรับ Beautiful in White นะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เป็นแนว Fresh Citrus Smooth Floral Aromatic Clean Airy นะครับผมเรามารับรู้โน้ตสำหรับ Beautiful in White กันครับ Bergamot Carrot Seed Orange Blossom White Floral Rose Jasmine Labdanum แล้วก็วานิลาครับทุกคนราคาเดี๋ยวขึ้นให้นะครับส่วน Inspiration มาจาก Tom Ford เลย ช่างแม่งเถอะนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับนั่นก็คือ Inspiration ของเขาทุกคนเมื่อมันเป็น Tom Ford มันก็คือน้ำหอมราคาสูงนั่นแหละจะเป็นอย่างไรสำหรับน้ำหอมตัวนี้1 2 3ที่ข้อมือด้านซ้ายของผมครับ Beautiful in White ครับ ทุกคน คือน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันเปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกทันทีว่ามันเป็นกลิ่นของ floral ครับ มันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความใสๆมันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความกังวานกลัวมาด้วยกับกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบ มีความเจือ citrus ด้วยในกลิ่นครับด้วยความที่โน้ตของเขานะครับจะมีกลิ่นของความเป็นเบอร์กามอตแล้วก็มีความรู้สึกถึงความเป็น orange blossom นะครับ ซึ่งสองกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus ให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นน่ะ ซึ่งเปิดมามันก็มีความสดชื่นอย่างนั้นจริงๆครับมันเป็นความสดชื่นที่แบบ เหมือนกับน้ำที่ไหลทานลงมาหรืออีกในหนึ่งนะครับผมกลิ่นเนี้ยเหมือนกับเวลาที่เราโดนน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าคุณเคยแบบว่าโดนต้นไม้แล้วฉีดอย่างเงี้ยละอองสเปรย์ไปโดนใบไม้ไปโดนดอกไม้อะไรเงี้ย มันจะให้กลิ่นใสๆเย็นๆประมาณนี้ครับทุกคนกลิ่นมีความรู้สึกถึงความแบบนึกถึงคนที่มีความน่ารักนึกถึงคนที่มีความอัธยาศัยดีนึกถึงคนที่มีความสวยเป็นคนดูดีเป็นคนถ้าผู้ชายใช้คุณจะเป็นผู้ชายที่มีความน่ารักน่าเข้าใกล้อะครับ กลิ่นออกไปในเชิงหรูหราดูดีแล้วก็ดูแพงมากๆนะครับทุกคนกลิ่นในเชิงเนี้ยผมบอกเลยครับว่ามันอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่ดมไปแล้วปุ้มใส่หน้าอย่างนี้นะมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบค่อยๆลอยขึ้นมาใสๆให้คุณรู้สึกถึงความแบบ aromatherapy แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับกลิ่นของมันนะครับโดยรวมมันจะมีบางกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสะอาดในเชิง เป็นความสะอาดที่มีความหอมๆหวานๆใสๆนะครับผม พูดถึงความหอมความหวานความใสของหอมตัวนี้ ให้คุณตัดความเป็นแบบวานิลาในช่วงแรกออกไปนะ ผมว่าช่วงแรกเขาไม่ได้มีความรู้สึกถึงความเป็นวานิลาเบอร์นั้นนะมันจะออกมาในช่วงปลายๆมากกว่าและสิ่งที่สำคัญ พอมันผ่านความหวานความใสช่วงแรกที่มีความรู้สึกความเป็น citrus อ่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็นดอกไม้ขึ้นมาครับซึ่งในเมื่อเขาบอกชื่อมาแล้วก็โปสเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะสติกเกอร์ว่ะมันสวยขนาดนี้แล้วบอกว่า Beautiful in White นะ ใช่ครับมันเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวแต่ไม่ใช่ดอกไม้ขาวที่มีความมึนหัวมึนตึบนะมันเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวที่มีความใสๆกังวานแล้วก็เจือกลิ่นของความเป็นกุหลาบลอยน้ำอ่ะทุกคนผมจะใช้คำว่ากุหลาบลอยน้ำและดอกไม้ลอยน้ำในเรื่องของตัวนี้นะ มันจะไม่ใช่ดอกไม้ขาวที่มาแบบเราก้มลงไปดมเบอร์นั้นอ่ะมันจะเป็นดอกไม้ขาวแล้วก็กุหลาบที่คุณเด็ดออกมาแล้วแล้วก็ไปลอยในน้ำน้ำที่มีน้ำแข็งลอยอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน ฟังไปถึงตรงนี้คุณอาจจะนึกถึงความเป็นพวงมาลัยใช่ไหมไม่เหมือนนะครับน้ำหอมตัวนี้ไม่ใช่น้ำหอมโทนพวงมาลัยไม่ใช่น้ำหอมแนวโทนแบบน้ำอบน้ำอบนะครับไม่ใช่นะ แต่เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกดมไปแล้วมีความหรูหราดูดีดูแพงดูรู้สึกว่า คนนี้เป็นราชนิกูลเป็นคนที่พูดจาสุภาพเรียบร้อยเป็นคนที่แบบว่า หวานใสน่ารักแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครครับดังนั้นหอมตัวนี้คุณสามารถใช้ไปทำอะไร บอกก่อนว่า ตอนสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้นะเขาก็จะกลายเป็นกลิ่นที่ออกไปเชิงวานิลาวานิลาวานิลาที่มีความใสๆวานิลาที่มีความแบบไม่ได้ตึบจนเกินไปนะครับผมน้ำหอมตัวนี้เหมาะไปทำอะไรถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งตัวด้วยสีโทนมินิมอลสีขาวใส่เสื้อลายดอกไม้ที่มีความแบบกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมันชื่อว่า Beautiful in White ใช่ไหมถ้าคุณใส่เสื้อสีขาวที่เป็นผ้าซีฟองหรือเป็นผ้าที่มีความแบบ อะไรก็ได้ที่เป็นสีขาวที่มันมีความน่ารักที่มันมีความบริสุทธิ์ที่มันมีความสวยงามที่มีความพลิ้วๆหน่อยอะไรเงี้ยน้ำหอมตัวนี้จะส่งเสริมบุคลิกให้คุณมีความน่ารักน่าเข้าหาเป็นคนที่น่าเข้าใกล้น่าพูดคุยด้วยน่าจีบมากที่เป็นผู้หญิงประมาณนี้นะครับผม น้ำหอมตัวนี้คุณสามารถใช้ไปทำอะไรก็ได้เดินเล่นได้ไปเที่ยวได้ไปเดินตลาดก็ได้อากาศร้อนๆสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้หรือคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดทได้ครับในเชิงที่ว่าไปเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นเลาส์ผมอนุญาตให้ใช้น้ำหอมตัวนี้ได้นะแต่ถ้าเป็นเที่ยวกลางคืนที่จะต้องเจอแสงสีเสียงปุ้มบุ้มบุ้มแล้วมีคนต่างๆนานาใส่น้ำหอมที่มีความเผ็ดมีความซ่ามาสู้อ่ะตัวนี้อาจจะสู้น้ำหอมที่มีความเผ็ดความซ่าไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าคุณใช้ไปเดทใช้ไปดูหนังใช้ไปเดินเล่นใช้ไปเที่ยวกับเพื่อนใช้ไปทำงานใช้ไปเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กมัธยมต้นเป็นต้นไปอ่ะตัวนี้ได้แต่ถ้าคุณจะใช้ไปเที่ยวกลางคืนแบบไปสู้กับตัวอื่นตัวนี้อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับเป็นน้ำหอมใช้ในเชิงหรูหราเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับการกระจายตัวผมว่าเขากระจายตัวในเชิงประมาณแบบ 1 แขนประมาณนี้ได้นะครับ1แขนเลยอ่ะได้อยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่มีความรุนแรง ไม่ใช่น้ำหอมที่มีความทำลายล้าง ดังนั้นสรุปง่ายๆถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่กลิ่นเปิดมาด้วยกลิ่นที่มีความเป็น citrus ก่อน แล้วหลังจากนั้นเริ่มเป็นกลิ่นของดอกไม้สีขาว เริ่มเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบที่มาในเชิงลอยน้ำมีน้ำแข็งลอยอยู่เย็นๆสบายๆชิลๆแล้วตบท้ายด้วยกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นวานิลาหวานๆจางๆนะครับผมตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับทุกคนความติดทนอยู่ในระยะเวลา 3-5 ชั่วโมงประมาณนี้ อันนี้ผมก็ต้องพูดตามตรงเลย แล้วก็ทางแบรนด์เขาเข้าใจว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบว่าทำลายล้างเป็นแบบ 10 ชั่วโมงไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าขนาด original ของเขาอะ Tom Ford ตัวเนี้ย จากที่ผมสอบถามผู้รู้มาแล้วก็ตัวเขาเองก็เคยไปดมเคยไปใช้อ่ะ มันไม่ได้ทนขนาดนั้น ดังนั้นน้ำหอมตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ 3-5 ชั่วโมง เหมาะสำหรับการไปแบบใช้ในงานหรูหราดูดีดูแพง หรือไม่ก็ไปเที่ยวเล่นๆ หรือถ้าคุณต้องการที่จะให้มันติดยาวนานอะซื้อแบบขนาดจิ๋วขนาดนี้ 10 ml ไว้ในกระเป๋า ผมว่าอุ่นใจมากสามารถใช้เป็นน้ำหอมแบบประจำวันได้ครับทุกคนโอเค ตัวต่อไปก็ให้ความรู้สึกถึงความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ในเชิงที่ว่าวาเลนไทน์เหมือนกันครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum Geranique ครับผมนี่ปิ้งนะครับ รูปก็ออกมาแล้วเขาน่าจะเป็นโทนดอกไม้แบบ 100%อยู่แล้วนะครับ ชื่ออันเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าผมกลัวอ่านผิดผมก็ทักถามเขาว่ามึงชื่อนี้อ่านว่าอะไรวะคำว่านี้อะช่วยกรุณาลากเสียงยาวๆนี่ แบบนี้ยาวพอไหมนะครับ โอเค เป็นอย่างไรตัวนี้ชื่อว่า Souvenirs Parfum Geranique ครับเขาบอกมีความ fresh มีความ bright มีความ aromatic มีความอ่ะก็ว่าไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ โน้ตจะเป็น pink pepper bergamot geranium cedarwood vetiver tonka bean inspiration มาจาก DT Geranium Odorata นะครับผมชื่อก็ยากเหมือนกัน ดูจากน้ำหอมตัวนี้ทุกคนมันน่าจะมีความเผ็ด มีความแบบ spicy ขึ้นมาในน้ำหอมตัวนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็มีความติดไม้ด้วย เรามาลองกันครับสำหรับ Geranique ครับผม1 2 3ตอนแรกผมมีความแปลกใจนะ ตอนแรกที่เขาส่งมา ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นกุหลาบทั้งสองตัว แต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่มีโน้ตกุหลาบเลย ดมครับ ทุกคน คือน้ำหอมตัวนี้นะ เขาเปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus เล็กๆในกลิ่น มันติดความ green มันติดความเขียวในกลิ่น ซึ่งความ green ความเขียวในหอมตัวนี้ มันเป็นความ green ความเขียวของเบอร์กามอตครับ คือน้ำหอม2ตัวนี้ตัวที่ผ่านมาแล้วคือ Beautiful in White อ่ะเขาจะมีความเป็นกลิ่นของเบอร์กามอตเหมือนกัน แต่จะเป็นเบอร์กามอตที่ไม่ได้ติดใบเยอะ เข้าใจไหมครับผมเป็นกลิ่นของแบบผลมันอะไรเงี้ย แต่ไอ้น้ำหอมตัวนี้นะครับผม Geranique เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกความเป็นแบบว่ามีความติดใบของเบอร์กามอตนะครับผมมันมีความติดใบแบบชัดเจนมากมีความเขียวๆขึ้นมามีความแบบทำให้คุณรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันมีลูกเล่นทางกลิ่นครับมันเปิดมาด้วยความรู้สึกเหมือนจะสดชื่นแต่มีความ green เข้ามากลั้วด้วยนะครับถ้าคุณชอบน้ำหอมแนวสดชื่นแล้วก็มีความ green ด้วยเข้ามาด้วยอ่ะน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับผม และที่สำคัญนะครับทุกคนน้ำหอมตัวนี้มันต้องมีกลิ่นของเจเรเนียมแน่นอนบอกตามตรงผมอาจจะไม่ได้เคยดมเจเรเนียมแบบชัดเจนแต่จากที่ดมน้ำหอมหลายๆตัวที่เป็นกลิ่นของเจเรเนียมนะ ตัวนี้เป็นกลิ่นเจเรเนียมที่ มีความใช้งานง่ายเป็นกลิ่นเจเรเนียมที่มีความรู้สึกความแบบเป็นดอกไม้เป็นมวลดอกไม้ที่กำลังพอดิบพอดีเป็นมวลดอกไม้ที่ไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปคือบางทีอ่ะถ้ามันเป็นดอกไม้ขาวถ้าไม่ blend มาให้มันดีนะดอกไม้ขาวมันจะมีความมึนหัวตุบๆใช่ไหม แต่ตัวนี้เขาจะไม่ได้เชิงเป็นดอกไม้ขาวแบบนั้นนะครับผมมันจะเป็นกลิ่นเจเรเนียมที่ทำให้ทุกอย่างอ่ะกำลังมาแบบพอดิบพอดีกลัวแบบกลิ่นเมื่อกี้นี้ที่มีความตีกลิ่นเนี่ยความ citrus ด้วยอ่ะผมว่าน้ำหอมตัวนี้มีมิติในการเปิดตัวมาด้วยดีครับผมและส่วนตัวนะครับผม ความเป็น pink pepper ในน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้สาดมาแบบว่าทำให้คุณรู้สึกความเผ็ดความซ่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของความรู้สึกของความเป็น pink pepper ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีมิติในกลิ่นเพิ่มมากขึ้นครับก็คือกล่าวคือนะน้ำหอมตัวนี้จะเป็นน้ำหอมที่อาจจะไม่ได้พุ่งทุกกลิ่นออกมาแบบพุ่งปาตุ้มตามอย่างเงี้ยแบบชัดเจนเบอร์นั้นอ่ะโอเคมันอาจจะมีตอนแรกที่กลิ่นของเบอร์กามอตที่ติด green มาด้วยแบบชัดๆและมีความเป็น citrus อะ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆครับผมทุกอย่างที่พูดมามันจะตีรวมเป็นมวลกลมๆกันแล้วก็อยู่กลมกลึงกันครับมันเป็นกลิ่นดอกไม้เป็นมวลดอกไม้ที่แอบติดหวานในช่วงกลางๆด้วยซ้ำนะครับผมเอาง่ายๆน้ำหอมตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟัง Geranique เนี่ยเปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความเป็นเบอร์กามอตที่มีความรู้สึกความ citrus แต่ติดความเป็นใบเข้ามาด้วยครับทุกคนมันจะมีความ green ของกลิ่นนะแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็นดอกไม้มีความเป็นเจเรเนียมขึ้นมานะครับผมและมันจะติดกลิ่นบางอย่างที่มีความหวานหวานหอมๆด้วยมันเป็นน้ำหอมที่มีความ fresh แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีความ spicy อยู่ด้วยคำว่า fresh and spicy เนี่ยไม่ได้เกินจริงนะครับผมมันให้ความรู้สึกนั้นจริงแล้วก็ให้ความรู้สึกความเป็นแบบ aromatic ในกลิ่นด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายน้ำหอมตัวนี้นะพอมันอยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตท้ายๆของมันอ่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็นเวติเวอร์ครับผมความเป็นกลิ่นไม้ๆแห้งๆจะโชยมาให้เราได้กลิ่นแล้วก็ผสมกับกลิ่นของ tonka bean ทำให้ติดกลิ่นแบบเหมือนแป้งหวานๆในช่วงท้ายของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมถามถึงการกระจายตัวในน้ำหอมตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมทั้ง2ตัวนี้เลยนะสามารถใช้ความรู้สึกถึงความกระจายตัวแล้วก็ความทนทานของกลิ่นได้เหมือนกันเลยก็คือการกระจายตัวถ้าคุณสเปรย์ไปอ่ะได้กลิ่นประมาณ1แขน1ศอกนี้อยู่แล้วคนรอบตัวได้กลิ่นแต่ว่าความติดทนนานต้องบอกเลยนะครับผมว่ากลิ่นมันจะอยู่ในเชิง 3-5 ชั่วโมงประมาณนี้ซึ่งกลิ่นน้ำหอมที่เป็นประมาณนี้ให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นให้ความรู้สึกถึงความละมุนประมาณนี้นะ 3-5 ชั่วโมงถือว่าเยอะแล้ว แล้วก็ในอากาศบ้านเราที่มีความร้อนนี้นะครับผมว่าน้ำหอม2กลิ่นเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ สามารถใช้ไปแบบว่าในงานทางการหรูหราได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็น้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ไปเดทได้อย่างแน่นอนนะครับทุกคนการไปเที่ยวกลางคืนอ่ะส่วนตัวนะครับผมว่า Geranique น่ะถ้าคุณสเปรย์เยอะหน่อยนะครับผมคุณสามารถไปเที่ยวกลางคืนแบบดึงดื้อเต้นได้นะครับผมในผับอย่างนี้ได้อยู่ คุณจะกลายเป็นคนหวานที่มีความแรงๆ get คำนี้ไหม อันนี้คือความแบบแตกต่างกันของสองน้ำหอมตัวนี้นะถ้าพูดถึงความเป็น Beautiful in White อ่ะมันจะเป็นผู้หญิงที่มีความหอมมีความหวานมีความน่ารักมีความอัธยาศัยดีแต่เป็นคนที่มีความเรียบร้อยแต่ Geranique น่ะ เขาจะเป็นผู้หญิงที่มีความหวานมีความเซ็กซี่ขึ้นมาแล้วก็มีความขี้เล่นนะครับผมไอเนี้ยจะเป็นเซ็กซี่ขี้เล่นแล้วก็มีความแบบมีความ เป็นผู้หญิงแรงๆนิดนึงอ่ะเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าหรูหรา get คำนี้ปะคือแต่งตัวโป๊ได้Geranique แต่งตัวโป๊ได้แต่ Beautiful in White จะเป็นผู้หญิงที่มีความหวานๆน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับผมดังนั้น2กลิ่นเนี้ยมันเป็น2กลิ่นที่ใช้งานในเดือนแห่งความรักได้ทั้ง2กลิ่นคุณอยากจะได้หอมสักตัวหนึ่งอ่ะที่คุณไปเจอแม่แฟนด้วยคุณไปเจอแฟนด้วยแล้วแฟนของคุณเป็นคนที่เขามีความแบบ อยากได้ผู้หญิงที่มีความน่ารักเรียบร้อยเป็นแม่ศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ย Beautiful in White ตัวนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าอยากได้ผู้ชายสักคนหนึ่งมีความร้อนแรงมีความเซ็กซี่คุณเป็นคนที่มีความแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอ่ะแต่ก็มีความน่ารักอัธยาศัยดีด้วยอ่ะ Geranique ตัวนี้จะตอบโจทย์ในการใช้งานครับผมตรงนี้ใช้งานในงานแบบใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ถ้าคุณจะไปเที่ยวกลางคืนอ่ะผมว่า Geranique จะเหมาะกว่าแต่ถ้าคุณอยู่ในออฟฟิศหรือว่าต้องการที่จะมีความ private มีความส่วนตัวนะครับผม Beautiful in White ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับเป็น2กลิ่นดอกไม้ที่เหมาะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เหมาะสำหรับใช้ไปเดทมากๆทั้ง2กลิ่นแต่ว่าคุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะใช้ในการเดทในรูปแบบไหนเพราะว่าผมได้อธิบายไปทั้งหมดทั้ง2กลิ่นแล้วครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตัดสินใจในการซื้อน้ำหอมของทางแบรนด์ Souvenirs Parfum ได้แนะนำให้คุณไปติดต่อทางแบรนด์ในทาง Instagram และก็ทาง Facebook ของเขานะครับผมเขายินดีที่จะตอบคุณในทุกขณะนะครับผมนั่นก็คือมันเป็นคนที่มีความนอนดึกมากคุณสามารถเข้าไปคุยกับเขาได้เขาสามารถแนะนำคุณได้นะครับผมว่ากลิ่นไหนเป็นประมาณไหนหรือถ้าคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับน้ำหอม2กลิ่นนี้หรือน้ำหอมใดๆของ Souvenirs Parfum ถ้าผมระลึกชาติได้จำได้ผมจะตอบคุณให้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน Happy Valentine's Day.